ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึง คนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบาย สักกี่หมื่นวัน เพื่อรวมความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอ ก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารัก เธอเท่านั้นพอ จะเปลี่ยนเอาใครทดแทนสักกี่หมื่นคน ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง จะดีสักเท่าไร ฉันไม่เอาสักอย่าง ต้องมีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยิ่งอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไร
ซึ่งในที่พี่หนึ่งจะเกษียณอายุราชการนะคะ พี่ก็ขอให้พี่หนึ่งนะคะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงสุขสดชื่นสมหวัง ในสิ่งที่พี่หนึ่งปรารถนาทุกประการนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งมากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้คำแนะนำชี้แนะ รวมทั้งให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆ กับผู้อยู่เสมอ โดยเฉพาะด้านวิชาการด้านการดำเนินงานต่างๆนะคะทำให้ผู้ได้เรียนรู้ และก็มีโอกาสได้เป็นหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ในทุกวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ที่
คิดถึงพี่หนึ่งนะคะ ขอบคุณพี่หนึ่ง มาก ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้สอนน้องๆ คิดถึงพี่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่งตั้งแต่ตั้งแต่หนูกับพี่หนึ่งเจอกันมาเนาะก็จะ เป็นเวลายี่สิบจะยี่สิบปีแล้วมั้งหนูจะก็จำไม่ได้เนาะว่าพี่หนึ่งน่ะ มาตั้งแต่ปีสองห้าสี่เท่าไหร่หนูก็จำไม่ได้ มาวันแรกหนูก็ไปเออทำไมผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยดูดูเป็นคนสวยดูเป็นคนสุขภาพดีน่ารัก ก็เป็นอย่างที่หนูคิดไว้คือพี่พี่หนึ่งจะเป็นคนที่น่ารักสอนน้องให้ความรู้น้องทุกอย่างคอยปกป้องน้องมีอะไรก็คิดถึงน้องตลอดเวลา น้องๆก็จะได้รับความรู้จากพี่หนึ่งเนี่ยเยอะมากอันไหนที่น้องไม่รู้พี่หนึ่งก็จะสอนอันไหนที่น้องไม่รู้น้องก็จะถามพี่หนึ่ง อ่ายังไงก็ พี่หนึ่งพี่พี่พี่หนึ่งก็ยังไงก็หนูยังรักพี่หนึ่งเหมือนเดิมถึงว่าถึงแม้ว่าพี่หนึ่งน่ะจะเกษียณไปแล้วแต่ว่าถ้ามีอะไรหนูก็จะโทรหารบกวนพี่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะพี่หนึ่งรักพี่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีครับหัวหน้าหนึ่งหัวหน้าหนึ่งเป็นหัวหน้าที่มีความรักห่วงใยลูกน้องมาก มีความใส่ใจดูแลความก้าวหน้าของลูกน้องทุกๆคน ขอให้หัวหน้าหนึ่งร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยขอให้เดินทางรอบโลกได้อย่าง สบายและมีเรื่องราวดีๆมาบอกลูกน้องบ้าง ตราบนานเท่านานนะครับหัวหน้าหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันกับพี่หนึ่งมาสามปี รู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเยอะแยะเลยพี่หนึ่งเป็นทั้งพี่สาวเป็นทั้งหัวหน้าที่แสนดี ขอให้พี่หนึ่งพบกับเส้นทางใหม่ที่มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หนึ่ง ได้มีโอกาสมาเรียนรู้งานอยู่ตรงนี้กับพี่หนึ่งนะคะรู้สึก มีความสุขแล้วก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้มามีโอกาสอยู่ตรงนี้เพราะว่าพี่หนึ่งเป็นคนชอบสอนทำให้น้องฉลาดขึ้นเยอะเลยค่ะมีโอกาสตรงนี้ดีๆก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งขอให้พี่หนึ่งมีความสุขตลอดไปนะคะคิดถึงนะคะดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง ในที่สุดก็วันนี้ก็มาถึง นิ้งอ่ะขอบคุณพี่หนึ่งมากนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่หนึ่งทำให้น้องคนนี้ ต่อไปนิ้งก็ขอให้พี่หนึ่งสิ่งที่นิ้งอยากให้พี่หนึ่งเป็นคือวางทุกสิ่งอย่างเที่ยวให้สนุก มีความสุขมากๆนะคะ รักพี่หนึ่งค่ะ
ครับขอบคุณพี่หนึ่งมากๆนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้มีโอกาสร่วมงานนะครับก็ถือว่า ประทับใจมากนะครับถึงแม้จะมีเวลาสั้นๆนะครับขอให้พี่หนึ่งมีความสุขมากๆนะครับ
ไม่ว่าร้ายหรือดี
พี่หนึ่งเป็นต้นแบบของบุคลากรที่มีความมุ่งมั่น ในการทำงานเพื่อองค์กรอย่างแท้จริง เป็นแบบอย่างให้แก่น้องๆได้ปฏิบัติตามนะครับ ก็ ขอให้พี่หนึ่งมีความสุขตลอดไปนะครับ รักและเคารพครับ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่งก็ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ ที่ดูแลน้องเป็นอย่างดีมาโดยตลอด แล้วก็น้องจะรออ่านนิตยสารสารคดีท่องเที่ยวของพี่หนึ่งนะคะ ขอให้พี่หนึ่งได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัว แล้วก็ได้เที่ยวในที่ที่พี่หนึ่งอยากเที่ยวค่ะ
ค่ะพี่หนึ่งในฐานะน้องที่ อยู่กับพี่หนึ่งแล้วก็อาจจะมีเกเรบ้างดื้อบ้างนะคะ ก็คิดถึงพี่หนึ่งนะคะแล้วก็จะเดินตามเส้นทางที่พี่หนึ่งได้วางเป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆ แล้วก็จะเป็นคนดี ของ ทีมยุทธศาสตร์ของเราค่ะขอบคุณค่ะพี่หนึ่งสวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสที่พี่หนึ่งจะได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางสายที่ หกสิบเอ็ด หนูก็ขอแสดงความยินดีกับพี่หนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งที่ คอยเมตตาสั่งสอนถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น ขอให้พี่หนึ่งมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ รักพี่หนึ่งนะคะ
ค่ะพี่หนึ่งก็คืออยากจะบอกความในใจนะคะพี่หนึ่งพี่หนึ่งเป็นพี่สาวแล้วก็เป็นหัวหน้าแล้วก็เอ่อเป็นทุกอย่างให้พวกหนูก็คือการสอนงานพวกหนูในเรื่องทั้งระบบข้อมูลแล้วก็ระบบงานต่างๆนะคะนี่ก็ต้องขอบคุณพี่หนึ่งมากที่อ่าตอนที่หนูมาอยู่ที่นี่พี่หนึ่งก็ได้สอนงานพวกหนูไว้เยอะเลยค่ะอันนี้ต้องขอบคุณจากใจนะคะ
หนูต้องขอขอบพระคุณพี่หนึ่งที่ให้โอกาสหนูได้มาร่วมงานที่กลุ่มงานพัฒนายุทธศาสตร์ และเมตตาสอนงานหนูมาโดยตลอด หนูขอให้พี่หนึ่งมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกับชีวิตหลังเกษียณนะคะ
หนึ่งก็เกษียณไปแล้วแต่ก็ยังสวยสดใสเหมือนเดิมนะคะ ขอให้วันนั้นหัวหน้าหนึ่งสุขภาพแข็งแรงมีความสุข แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็พบเจอกับหัวหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่หนึ่งตั้มนะครับ ก็ดีใจมากเลยนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับพี่หนึ่งมาตั้งแต่ปี ห้าสาม นะครับ พี่หนึ่งสอนให้ทุกอย่าง นะครับ ก็ตั้งแต่นี้นะครับตลอดไปนะครับ ขอให้พี่หนึ่งสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ
ครับสำหรับผมนะครับผมก็ ขอขอบคุณพี่หนึ่งนะครับที่ได้ให้โอกาสผมมาร่วมงานอ่าในเป็นครอบครัวเดียวกับครอบครัวยุทธศาสตร์นะครับผม อ่า ก็ขอให้พี่หนึ่งมีความสุขอ่าและสุขภาพแข็งแรงนะครับ อ่ามีอายุยืนยาวนาน ตลอดกาลนะครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับการเกษียณอายุราชการของหัวหน้าครับ หัวหน้าก็จะได้พักผ่อนนะครับ ไปท่องเที่ยวตามที่หัวหน้าได้วางแผนไว้นะครับ ในอาชีพชีวิตหลังเกษียณนะครับขอให้หัวหน้าจงมีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ท่องเที่ยวให้สนุกนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับพี่หนึ่งเนื่องด้วยพี่หนึ่งเกษียณนะครับผมขอให้พี่หนึ่งมีความสุข มากๆร่ำรวยเงินทองเยอะๆแล้วก็ขอให้พี่หนึ่งมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ไปนานๆนะครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับก็ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆที่พี่หนึ่งมอบให้นะครับ ขอให้พี่หนึ่งมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับ
สวัสดีครับสำหรับผมก็ขอให้พี่หนึ่ง สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีความสุขกับวัยเกษียณนะฮะ ถ้ามี โอกาสหรือว่า ว่างตอนไหนก็มาเยี่ยมน้องๆได้นะครับ
สวัสดีครับ ถึงผมจะทำงานกับหัวหน้าหนึ่งได้ไม่นาน แต่ผมคิดว่าหัวหน้าหนึ่งเป็นคนที่ใจดีขยันทำงาน และก็รักลูกน้องมากๆครับ ก็ต่อจากนี้ก็ถึงจะไม่ได้มาที่สำนักงานแล้วก็แวะมาทักทายกันได้นะครับ ขอให้พรให้หัวหน้าหนึ่งมีความสุขจากนี้และตลอดไปครับ